สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ หอมเก่าเป็นหอมแบ่งเนาะหอมแบ่งหอมเก่า เราปลูกไว้นานค่ะกินไม่ทันกินไม่หมดค่ะแล้วดินทรุดค่ะสารอาหารหมดเราก็มาบำรุงกันค่ะก่อนที่เราจะบำรุงค่ะก่อนที่เราจะเสริมดินเรามาถอนหญ้าให้เขาก่อนค่ะ เรามาถอนหญ้าให้เขาก่อน เป็นหอมแบ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ใบแก่ๆ ใบแห้งใบแก่ลอกออกค่ะ นี่ค่ะ กินก็กินไม่ทันเนาะปลูกเราก็ปลูกเยอะแล้ว แล้วก็มาบำรุงมาดูแลเขาค่ะ ค่ะ บำรุงดูแลหอมเก่าหอมแก่ ค่ะ ใบเก่าใบแห้งใบตาย เนี่ยค่ะดึงออกไปเลย อันนี้อีกหนึ่งกระถางมันหนักค่ะ มันหนัก หอม กระถางเก่ากระถางแก่ ดินแน่นค่ะ นี่ค่ะใบแห้งๆตายๆแบบนี้ก็เอาออกค่ะ เอาออกเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กินก็กินไม่ทันมันมีเยอะเนาะก็มาบำรุงเขา ออกดอกค่ะหอมแบ่งเนี่ยเขาก็จะออกดอก กินดอกอีกดอกไปผัด ผัดสมู ลวกกับน้ำพริกค่ะ นี่ เอาใบออกเลยค่ะ ใบเก่าใบเก นี่ค่ะ อันนี้ก็คือขี้ไก่ ขี้ไก่ค่ะ เสริม เสริมด้วยขี้ไก่ เป็นขี้ไก่แจ้เป็นมูลไก่ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลย หอมนี่ ใส่เนี่ยค่ะมูลไก่ขี้ไก่นะชอบมาก แล้วก็เปลือกไข่ในครัวเรือนเราค่ะโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลย เราก็เก็บไว้อยู่แล้วเนาะ ที่ว่า เปลือกไข่ในครัวเรือนของเรา นี่ค่ะ เสริมดินลงไปเลยค่ะดินมันทรุดเนาะดินมันทรุดดินหาย เนี่ยค่ะดินทรุดดินหาย ดินก็เป็นดินเก่านี่แหละค่ะดินเก่าที่เราปลูก ต้นไม้ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วก็เอามา ผสมผสมขี้วัวเนาะผสมธาตุอาหาร เก็บไว้ปลูกเอาไว้ใช้ จะปลูกอะไรก็ปลูกจะเสริม อะไรเราก็เสริมลงไปนะคะ นะคะ ประมาณนี้ เมื่อเขามีธาตุอาหารเนาะ เราบำรุงเขาแบบนี้แล้ว ตามด้วยด้วยตัวนี้ค่ะมีอยู่นี่ประจำเนาะติดสวนเรา ลดได้ตลอด ลดได้ตลอดค่ะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยค่ะ ดินทรุดค่ะดินทรุดดินหาย เพิ่มเติมไปเลยค่ะ เติมดินเสริมดินเสริมธาตุอาหารเนี่ยค่ะ เราก็จะได้หอมงามๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนเมื่อหอมเราปลูกนานแล้วหมด สารอาหารหมดธาตุอาหารดินทรุดค่ะดินทรุดเราก็เสริมด้วยดินเสริมด้วยปุ๋ยคอก เสริมด้วยปุ๋ยหมักเสริมด้วยเปลือกไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเราก็จะได้มีหอมงามๆไว้กินค่ะเนี่ยค่ะ หอมงามๆ กินจุลินทรีย์ ตรึมเลยค่ะกิน เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกไลค์นะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ